ฮัลโหลครับ อันนี้คือใช่ร้านรถใช่ไหมครับผมคือตอนเนี้ยผมต้องการสั่งรถอะครับผม คือมีรถอะไรแนะนำไหมครับ เพราะว่าตอนเนี้ยบ้านของผมมันหลังใหญ่มากเลยแล้วผมเป็นคนจิ๋วอะครับผมจะเอารถขับไว้ไปทั่วบ้านนะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่มีรถสักคันเลย มีคันถูกๆพอแนะนำไหมครับผม ตอนนี้ผมต้องการมากเลยครับผมพอมีบ้างไหมอะผมต้องการรถมากๆเลยครับผม อ๋อ มีรถแบบนี้นี่เอง อ๋อ แบบนี้แบบนี้แบบนี้เหรอ อ๋อ อย่างนี้นี่เองเหรอครับผม โอเคครับผมเข้าใจแล้วครับผม แล้วตอนนี้ผมสามารถสั่งได้เลยไหมครับผม อ๋อ คือพรุ่งนี้ใช่ไหมครับผมจะสามารถมาส่งได้ โอ้อย่างนี้นี่เอง โอเคครับผมงั้นผมสั่งรถคันนี้ละกัน แล้วก็ขอเพิ่มเครื่องให้มันแรงๆแล้วกันนะ มันจะได้แบบไปทั่วบ้านได้ถูกหน่อย โอเคนะครับผมนะ ผมขอแต่งแบบสัก200,000อะไรเงี้ย <laughs> อันนี้ผมล้อเล่นนะครับผมไม่มีตังค์ โอเค ขอคันที่มันถูกที่สุดแล้วกันนะครับเนาะ ก็โอเคครับผมแค่นี้แหละครับ ขอบคุณมากครับผม โอ้ย ในที่สุดเราก็สั่งรถได้แล้วให้ตายเถอะ โอ้โห เก็บเงินมาแทบตาย เก็บเงินมาเกือบเดือนแล้วเนี่ยกว่าจะซื้อรถได้เนี่ย เฮ้ย รู้สึกดีนะเนี่ยทุกคนนะ โอ้โห เอ้า สวัสดีครับทุกคน เป็นไงกันบ้างเนี่ย ตอนนี้ผมกำลังนั่งสั่งรถอยู่นะครับทุกคนนะ ผมจะซื้อรถเอามาไว้วิ่งในบ้านเจ้ายักษ์เนี่ย คือเจ้ายักษ์มันแบบ มันวิ่งเร็วใช่ไหมทุกคน แล้วเราแบบเดินอย่างเงี้ย ดูดิ เดินไปเดินมา เดินไปเดินมา กว่าจะไปถึงห้องครัว กว่าจะไปถึงห้องน้ำโคตรนานเลยทุกคน ผมก็เลยต้องสั่งรถมานะครับผม เอาไว้มาขับเล่นในนี้นะทุกคนนะ แล้ววันนี้เว้ยทุกคน ผมจะสั่งรถมานะครับผม แล้วก็จะเอาไปกวนเจ้ายักษ์เว้ยทุกคน ให้เจ้ายักษ์มันรำคาญเล่นนะครับทุกคน <laughs> ทุกคนคิดว่าไงบ้างครับผมทุกคน แล้วก็ผมได้สั่งมาแล้วนะครับทุกคนนะ แต่เขาจะมาส่งพรุ่งนี้นะสิ โอ้โห เสียใจจัง โอเค เดี๋ยวเราต้องนอนก่อนแล้วกันนะครับผมนะ เผื่อพรุ่งนี้เขาจะมาส่งนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็เฮ้ยถือว่าดีนะครับทุกคนนะ โอ้โห มีรถให้ขับซะด้วยบอกแล้วนะเห็นไหมในเมืองอ่ะมันดีกว่าบ้านนอกอย่างบ้านเจ้ายักษ์หลังเก่าบอกแล้วเห็นไหม เออว่ะจะว่าไปไอ้เจ้าฟูเรายังไม่ได้เอามาเลยนี่หว่าโอเคเดี๋ยว part หน้าค่อยเอามาแล้วกันนะครับทุกคนนะเพราะว่าตอนเนี้ยเราไม่มีเวลาว่างไปรับมันเลย คือแบบบ้านอยู่ตรงนี้กับตรงนู้นอ่ะมันไกลกันมากๆเลยเว้ยโคตรไกลกันเลยเออใช่โอเคทุกคนไปเดี๋ยวเรานอนสักหน่อยนึงแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปรับรถอยู่ข้างหน้า ห้องเจ้ายักษ์นะครับทุกคนเนาะโอเคไปนอนดีกว่า นี่ทุกคนวันนี้พี่มีแอปมาแนะนำนะครับเป็นแอปเกี่ยวกับการร้องเพลงนะแอป StarMaker นั่นเอง เป็นแอปที่ใช้ฟังคนอื่นร้องเพลงแล้วก็เราสามารถร้องเพลงเองได้นะครับแล้วก็มีหลายฟังก์ชันให้เราเลือกได้เลยเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าฟังก์ชันไหนที่โดนใจเราหรือเปล่ามาดูกันเลยก่อนที่จะไปดูฟังก์ชันการใช้งานทางแอปมีกิจกรรมแจกเพชร Free Fire ด้วยนะ เข้าแอปมาแล้วจะมีกิจกรรมกดเข้าไปเลย อ่านกติกาให้เรียบร้อย แล้วกดแชร์ไปที่เฟซแล้วก็ทำตามกิจกรรมที่เขาบอกให้ทำแค่นี้ก็ได้เพชรมาสบายๆแล้ว ขอบอกไว้ก่อนเลยทุกคน คนที่เข้ามาเข้าร่วมกิจกรรมก็จะได้เพชรอย่างน้อย 172 เพชร Free Fire ไปฟรีๆเลยทุกคน รีบเข้ามาเข้าร่วมกิจกรรมก่อนที่กิจกรรมจะหมดเวลานะทุกคน ฟังก์ชันที่1 Duet สามารถร้องเพลงคาราโอเกะแบบออนไลน์คนเดียว หรือว่าร้องพร้อมกับเพื่อนๆได้แบบ real time เลยนะครับทุกคน นี่เราสามารถเข้าไปเลื่อนๆดูได้นะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปจอยร้องเพลงกับคนอื่นได้เลยนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวผมกดให้ดู นี่ ฟังก์ชันถัดไปคลังเพลงครบมีเพลงให้เลือกถึง2ล้านเพลงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงไทยหรือว่าเพลงต่างประเทศเพลงไม้ใหม่เพลงเก่าเก่าก็สามารถ search หาได้เลยนะพร้อมดนตรีประกอบคุณภาพสูงสามารถเอาไปร้องแบบคาราโอเกะหรือว่าแก้ไขปรับแต่งเสียงเพลงให้แจ่มกว่าเดิมได้นะครับทุกคนเอาไว้ร้องเล่นกับเพื่อนโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์เช่าห้องได้เลยนะทุกคนนะนี่เดี๋ยวเรามาร้องเพลงโกโกวากันดีกว่า ฟังก์ชันที่3นะครับเราสามารถฟังคนไทยแล้วคนต่างชาติจากทั่วโลกนะครับร้องเพลงแล้วก็ไลฟ์สดได้จากที่นี่เลยแล้วก็บอกได้เลยว่าแอปนี้มีคนใช้ถึง60ล้านคนนะครับเราไม่มีทางเบื่อแน่นอนใครที่อยากดาวน์โหลดสามารถ search ค้นหาตามพี่ได้เลยพิมพ์ไป StarMaker แล้วกดดาวน์โหลดส่วนใครที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็อย่าลืมกด5ดาวให้เขาด้วยนะครับแล้วก็ใครที่หาแอปดาวน์โหลดไม่ได้เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์โหลดไว้ที่ข้างล่างนะครับมีทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android ด้วยนะโอ้ยเช้าแล้วเหรอเนี่ยเจอหวังว่ารถจะมาส่งสักทีนะโอเคเดี๋ยวไปล้างหน้าสักหน่อยนึงแล้วกัน เอาจะว่าไปเราไม่มีซิงค์ล้างจานที่จะล้างหน้านี่ว่าโอ้โหเอ้ยอะไรวะเนี่ยเซ็งยังเลยโอเคเดี๋ยวนั่งพักสักพักหนึ่งก่อนแล้วกันให้เราตื่นเฮ้ยโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราต้องออกไปดูดีกว่านะครับว่าข้างหน้ามันจะมีรถมาส่งเราหรือเปล่านะครับเราต้องลุ้นดูนะครับผมแล้วก็เราอย่าให้เจ้ายักษ์มันรู้แล้วกันนะครับทุกคนนะไม่ต้องถามเราแน่แหละมันน่ารำคาญไม่ต้องถามเราแบบไอ้แกสั่งอะไรมาอะไรเงี้ยมันน่ารำคาญจริงๆเลยทุกคนโอเค รีบๆไปเห็นป่ะน่ะดูดิกว่าเราจะไปเดินถึงหน้าบ้านโอ้โหเหนื่อยตายกันพอดีโอ้ดูดิวิ่งไปวิ่งมาจนกล้ามขาขึ้นแล้วเนี่ยไม่ต้องออกกำลังกายแล้วผมเนี่ยโอ้โหเอ้ยโอเค แล้วก็น่าจะอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับผมคิดว่านะครับทุกคนข้างหน้าตรงเนี้ยนี่ไงนี่ไงเจอละเจอละโอเคนี่ไงนี่มันกล่องนี่หว่ามาแล้วมาแล้วทุกคน
เฮ้ย
อ่ะเอ้าไอของแกเลยเจ้ายักษ์
แกสั่งอะไรของแกมาเนี่ย
สั่งอะไรฉันไม่ได้สั่งอะไรทั้งนั้นเลยไม่มีพิรุธ
มันคืออะไรแกเอาอะไรมา
ไม่มีอะไรทั้งนั้นแกอย่าบอกโอ้โหยุ่งอะไรไม่เข้าเรื่องวะเนี่ย
แกสั่งอะไรมาบอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะ
ทำไมแกเป็นคนยุ่งไม่เข้าเรื่องอย่างนี้ฮะเจ้ายักษ์เนี่ยตีไปหนึ่งทีนี่แหละโอ้ยเดี๋ยวหลบได้หลบได้หลบได้อันแน่อันแน่
นี่ เอาเดี๋ยว แกสั่งอะไรมาบอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะ
ฉันไม่บอกหรอกนะแกจะมายุ่งอะไรเนี่ยแกจะเป็นยักษ์ไม่พอจะมายุ่งเรื่องชาวบ้านอีกโอ้โห
ก็นี้มันบ้านของฉัน
ก็ฉันก็สั่งอะไรมามันก็เรื่องของฉันคือแกเข้าใจมารยาทคนไหมมารยาทที่แบบว่าคนเขาสั่งอะไรมาแล้วแกแบบไม่ควรไปเปิดหรือไม่ควรไปยุ่งอ่ะเข้าใจไหมฮะ
สั่งอะไรก็ไม่บอกฉัน แล้วแกมายุ่งอะไรกับบ้านฉันฮะ
โอ้โห โอ้โหดูแกฟาดฉันทีดิ
บอกฉันมาเดี๋ยวนี้ว่าแกสั่งอะไรบอกมาไม่งั้นฉันจะฆ่าแกให้ดู
ฉันไม่บอกแกหรอกนะแต่ตอนนี้แกฟาดทีฉันได้บทไป8หลอดเลยนะเนี่ย
แล้วบอกฉันมา
ทำไมพลังแกมันเพิ่มขึ้นขนาดนี้ฉันไม่บอกหรอกโอ้โหแกมันไม่มีมารยาทอะไรไปได้แล้วชิวๆไป โอ้ฉันแค่สั่งอาหารไม่เฉยอะไรฉันไม่มีอะไรหรอกแค่สั่งแก๊ปฟู้ดสั่งอาหารมากินเฉยแกจะยุ่งอะไรเนี่ยแค่ผัดกะเพราโก้ๆเนี่ยฮะ
แกนั่นแหละ คนไม่มีมารยาทเลย
อุ้ยดูดิทุกคนโอ้โหไม่มีมารยาทอะไรมาแบบมาถามอะไรแกสั่งอะไรดีนะโอ้โหเอ้ยโอเคทุกคนปะนี่ไงเห็นไหมเนี่ยโอ้โหนี่มันคืออุปกรณ์นี่มาอุปกรณ์ที่แบบนี่ไงที่เป็นรถของพวกเราทุกคนไปเดี๋ยวเราต้องกลับไปที่บ้านแล้วก็ไปเปิดดูนะครับว่ามันเป็นรถแบบไหนนะครับทุกคนนะอุปกรณ์แบบมี3อย่างเองเหรอโอ้โหจ่ายไปตั้งหลายหมื่นได้มา3อย่างเองเหรอเนี่ยโอ้โหให้ตายเถอะโอเคทุกคนมันอ่านว่าอะไรเนี่ย mini bike งั้นเหรอโอ้ อันนี้คือรถที่ถูกที่สุดในร้านนะครับทุกคนนะเป็นรถที่แบบ mini bike เหรอน่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์เล็กนะครับทุกคนนะเพราะว่าเป็น mini bike นะครับทุกคนเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ต้องรักษาแผลด้วยนะทุกคนเจ้ายักษ์มันตีเราทีเดียวแบบแทบตายทุกคนนะตายเถอะนะโอเคโอเคทุกคนไปจะว่าไปเราก็ไม่ได้เอาอาหารไปด้วยซะด้วยโอ้โหโอ้โหดูทุกคนในตู้เย็นมีอยู่6ชิ้นให้ตายเถอะโอ้โห โคตรน้อยเลยทุกคนโอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองดูแล้วกันนะครับทุกคนนะผมว่าลงจากรถนี่เราทำประมาณตรงนี้น่าจะ work นะเนี่ยคือบอกได้เลยว่าพื้นที่ตรงนี้มันใหญ่มากเลยเว้ยน่าจะเป็นของเราได้เลยทุกคน <laughs> โอเคทำไมเรามันหน้าด้านขนาดนี้วะเนี่ยอันนี้เป็นบ้านเจ้ายักษ์นะครับเจ้ายักษ์เป็นคนเช่ามานะทุกคนโอเคทุกคนไปปุ๊บนี่แล้วก็กดไปตรงนี้นะครับทุกคนแปะมาหนึ่งทีนี่ไงโอ้นี่มันรถด้วยว่ะทุกคนเป็นไงล่ะเป็น mini bike สีเขียวนะครับแต่ว่าไปเราก็ไม่ได้สั่งนี่ว่าเอาสีเขียวเหมือนแบบเจ้าของร้านเขารู้มั้งว่าเราชอบสีเขียวนะแม่เป็นเจ้าของร้านที่ดีมากเลยทุกคนโอเคลองขับดูนะนี่เอาขับไม่ได้อ๋อยังไม่ได้เติมน้ำมันโอ้โหน้ำมันไม่เติมแล้วจะขับยังไงวะเนี่ยโอเคลองขับดูดิแหมปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเราค่อยลองขับเดี๋ยวใส่น้ำมันไปเต็มถังเลยละกันนะครับทุกคนเอาแค่ประมาณนี้แล้วกันแล้วก็เอาใส่ตู้เสื้อผ้าก่อนละกันโอเคแล้วก็อันนี้ด้วยอะสามเหลี่ยมใส่ตู้เสื้อผ้าไปนี่เดี๋ยวเราจะลองขับดูนะครับว่ามันจะแรงขนาดไหนนะครับทุกคนแหมแหมแหมโอ้โหถือว่าดีกว่าเดิมอยู่นะครับทุกคนดีกว่าเราไปวิ่งเองนะครับทุกคนดูดิเห็นไหมโอ้วิ่งอย่างไวเลยดูดิโอ้โหแป๊บๆแบบวิ่งรอบห้องได้เลยเนี่ยแล้วก็แหมโอ้โหวิ่งโอ้โหวิ่งฝ่าน้ำยังได้เลยทุกคนนี่เป็นไงล่ะโอ้ยดีดีดีโอ้ยถือว่าซื้อมาคุ้มราคาเนี่ยราคาประมาณ 56,000แล้วเนี่ยถือว่าคุ้มราคามากๆเลยทุกคนโอเคแล้วก็เป็นหนี้อีกบานเลยทุกคนเป็นหนี้แบบค่าบ้านแบบค่าเฟอร์นิเจอร์บ้านนี่ยังผ่อนไม่หมดเลยยังมาผ่อนมอเตอร์ไซค์อีกโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราจะไปกวนเจ้ายักษ์ดูนะครับว่าเราจะสามารถกวนได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราจะขับไปแล้วก็ตีเจ้ายักษ์ดูนะครับผมนะไอ้นี่เจ้ายักษ์แกโดนฉันแน่ๆแหละนะขัดขวางกันดีนะใช่ไหมโดนแน่ๆปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เครื่องมันแรงอ่ะเครื่องมันแรงไอ้มันอยู่ไหนวะเนี่ยผมว่ามันน่าจะอยู่ในห้องครัวเนี่ยผมคิดว่านะโอเคเดี๋ยวเราจะไปกวนมาดูนะครับทุกคนนะ <laughs> ไม่รู้ว่าเจ้ายักษ์มันจะตามเราทันหรือเปล่าผมว่าน่าจะตามทันนะเพราะว่ามันตัวใหญ่โอเคทุกคนไปเลยแหมแหมแหมไปตีตูดมัน <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะลองขี่เข้าไปชนมันดูนะครับทุกคนนะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงเฮ้ยนี่ไง
อ๋อเฮ้ย
นี่แน่นี่แน่
เจ้าจิ๋วกันมาได้ไงเนี่ย
ไอ้แน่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 
แกนี่มันน่ารำคาญนะจริงๆเลย
เลี้ยวหลบเลี้ยวหลบ เลี้ยวหลบเลี้ยวหลบแหม
โอ้ย
นั่นแน่อะไรของแกแน่แน
ตัวก็เล็กจะตีแกไม่ได้เนี่ย
่ เลี้ยวหลบเป็นไงล่ะเจ้ายักษ์วายแหม โอ้ยรถชนรถชนโอเคเกือบอะไรครับอะไรครับมาทำไมอ่ะแน่
ไอ้เจ้าจิ๋วแกมาเดี๋ยวนี้นะกลับมา
นี่ไงวันนี้ก็มาดีครับก็มาดีครับทุกคน
แกเลิกสร้างความรำคาญให้ฉันได้ไหมฮะ
มันวิ่งตามเราแล้วอันแหน่
น่าหงุดหงิดจริงๆ
เฮ้ยมันไปไหนแล้วเนี่ยทุกคนเฮ้ยมันไม่ตามมาโอ้โหเอ้ยเดี๋ยวไอ้เจ้ายักษ์เดี๋ยวตามไปตีตูดไปอีกทีนึงทุกคนมันจะได้ตามเรามาโอ้โหโอเคทุกคนนี่แน่แมนนั่นแมนนั่นแมนเฮ้ยดูดิมันไม่โกรธเราทุกคนเราต้องจัดการไม่ได้นี่แน่นี่แน่
โอ้ยอะไรของแกนักหนาเนี่ยไปไกลๆดิ
เออมันแม น แมนนั่นนั่นโอ้ย
เฮ้ยไอตัวน่ารำคาญออกไป
นี่แน่แม่ตามมาดิได้จริงก็ตามมาได้จริงก็ตามมาโอ้ย
นี
ดูดิแอ่ นนั่นแน่แน่โอ้
ฉันจะเอาไม้ ฟาดตูดแก
มันแมน
เฮ้ย ไอ้เจ้าเจียว
แหวนแม
แกมันไอ้แมงวันน่ารำคาญ
น แอนแน
ไอ้แมงสาบน่ารำคาญ
นี่แน่นี่แน่ สะใจว่ะทุกคนสะใจแมนโอ้ยโอ้ยอู้เกือบตายเกือบตายเดี๋ยวแกแน่โอ้ยนั่นแน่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 
นี่ แกมันแมงสาบน่ารำคาญ
แน่อะไรแกทำอะไรฉันได้หรือเปล่าไอ้เจ้ายักษ์กันแน่
ไอ้เจ้าแมงวันน่ารำคาญแกออกมาเดี๋ยวนี้นะ
มันไม่แมนบูบูบูไปไหนแล้ววะเนี่ยโอเคมาดิ
แกสนุกมากหรือไงฮะมาทำให้คนอื่นน่ารำคาญเนี่ยฉันจะทำงานของฉันก็ไม่ได้ทำ
แน่ นี่แน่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 แน่แน่แน่
เฮ้ย ไปไหนก็ไปไปแกน่ะไอ้ตัวน่ารำคาญ
ทุกคน
ไป
คือตอนนี้มันแบบมันโมโหเรามากเลยว่าทุกคนแบบสะใจสุดเลยทุกคนโอ้โหแบบอะไรจะมันขนาดนี้เป็นไงทุกคนมันหรือเปล่าทุกคนโอ้โหไปกวนไปอีกรอบนึงแล้วกันทุกคนนะแล้วเราก็จะวิ่งกลับบ้านเรานะครับทุกคนโอ้โหไม่รู้ว่ามันจะตามทันเราหรือเปล่าทุกคนนะเราจะวิ่งดิ่งกลับบ้านไปเลยแล้วกันนะนี่ไอ้เจ้ายักษ์แกตายแน่ นี่แน่นี่แน่
โอ้ยแกจะเลิกไอ้นี่ฉันได้หรือยังเนี่ยฉันมันน่ารำคาญมากเลยเนี่ยโอ้ย
เน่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 หลบครับผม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 บูดูบูดูบูดู
ไอ้เจ้าเจียว
บูดูบูดูบู
อย่าฉันจับแกได้นะฉันจะจับแกใส่หม้อแล้วก็ใส่ไมโครเวฟ
ดู บู บูดู
ไอ้เจ้าแมลงสาบน่ารำคาญ
แน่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  แน่แน่แน่โคตรมันเลยทุกคนแมนเอ้ยอุ้ยทุกคนมันวิ่งเร็วกว่ารถเราอีกเหรอเนี่ยโอ้ยเจ้ายักษ์มันโหดกว่าเราทุกคน
แกออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ออกมาอยู่ในห้องแล้ว ไอ้แน่แน่แน่แอบทุกคนแอบกันแอบแอบกัน
แกอยู่ไหนฮะ ออกมาเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ยแน่แน่หลบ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 ดีดีแน่โอเคหลบกัน แน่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  แน่แน่หลบหลบหลบทุกคนโอเคเรารอดแล้วทุกคนยังมองหาเราไม่เจอทุกคนฮ่าฮ่าฮ่า
อย่าให้ฉันเจอแกนะฉันจะจับแกทำซุปไปดู
มาแหมนะแหม
แกอยู่ดิ
โอ้ยหลบแล้วหลบแล้วหลบไปใต้เตียงทุกคนหลบไปใต้เตียงมันทำอะไรเราไม่ได้โอเค
แกออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ฮ่าฮ่าฮ่าแต่เราไปฉันไม่ได้หรอกนะไอ้เจ้ายักษ์แกมันโง่ฮ่าฮ่าฮ่าทุกคน
แกนั่นเลยโง่แกไม่ต้องพูด
เราเป็นสายแว้นแน่นั่นแมน
แกมันก็แค่ไอ้แมงสาบน่ารำคาญ
สายแว้นสายแว้น แหมไปครัวดีกว่าแหม แหม แหมแหม
นี่
แหม
นี่นะฉันต้องตีแหกแกให้โดน
ทุกคนคือแบบมันตีเราไม่โดนเลยเว้ยทุกคนมันตีเราไม่โดนเลยแหม แมน
แกนึกว่าแกสนุกมากเลยไงมันน่ารำคาญ
แม น แมนตุ๊บหลบเอ๊ะเดี๋ยวอะไรไม่ได้หรอกได้จอดแล้วมันแมนมันแมนทุกคนเดี๋ยวเราไปชนมาอีกทีนึงแล้วกันนะครับทุกคนนะครั้งสุดท้ายแล้วโอ้โหน้ำมันเราก็ใกล้จะหมดแล้วทุกคนแมนมันแมนมันแมน
น่ารำคาญจริงๆ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคนปีด
โอ้
มาแล้วโว้ยมาแล้วโว้ยมาแล้วโว้ยแมน
ย อะไรของแกนั่นหนาเนี่ยออกไป
แม
ออกไปไอ้แมงสาบน่ารำคาญ
น เฮ้ยเจ้ายักษ์แกทำอะไรของแกเนี่ยโอ้โหแกเห็นฉันเห็นแกว่างไงฉันก็เลยมากวนเล่น
ฉันจะไป
มันแม
แกคิดว่าฉันสนุกนักหรือไงฮะแล้วจะทำงานของฉันแกก็มากวน
นแม นแมนเอ้ย โอ้ยชิดทุกคนทุกคนน้ำมันหมดน้ำมันหมดไปนะหนีเร็วหนีเร็วหนีเร็วอุ้ยเจ้ายักษ์มันวิ่งมาแล้ว
นี่
ยักษ์มันวิ่งแล้วหลบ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 โอ้ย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 
นี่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  แกออกมาเดี๋ยวนี้นะไอ้แมงสาบน่ารำคาญ
ทุกคน ไม่นะทุกคนน้ำมันเราหมดแย่แล้วน้ำมันเราหมดทุกคน
ออกมา แกโดนฉันจับต้มแน่
ถ้าเราเอารถไปดิไอ้เจ้ายักษ์มันคงยึดรถได้เลยทุกคนเราต้องถือไว้โอเคโอ้ทุกคน
แกออกมาจากที่นั่นเดี๋ยวนี้นะ งั้นฉันจะจับแกเข้าไมโครเวฟให้ดู
ทุกคนดูนี่ดิ เฮ้ยฉันไม่ยอมหรอกฉันจะอยู่ใต้ตู้นี้ตลอดไป
ฉันจะเอาที่ฉีดแมลงสาบมาใส่แก
โอ้โหแกโหดจังเลยวะเนี่ยเฮ้ยโอเคทุกคนมันเข้าไปในบ้านแล้วทุกคนไปเดี๋ยวเราเข้าไปในห้องของเราดีกว่ากลับบ้านเราดีกว่าทุกคนดีเร็ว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 ทุกคนดีเร็วดีเร็วดีเร็วอุ้ยแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว
เจอ เฮ้ยฉันได้แล้วฉัน
โอ้ยโอ้ย
ไม่มีไอ้นี่ก็ฉันจะเอา
โอ้ยโอ้ย
ที่ตีแมงสาบนี่แหละ
โอ้ยโอ้ยตี
นี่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 
หลบว่าโอ้ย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 เจ็บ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 เกือบตายเกือบตายโอ้
นี่ นี่
ย อะไรวะเนี่ยโอ้ยมันยังจองล้างจองผลาญเราไปเลยเหรอเนี่ย
ตัวน่ารำคาญ
แกไปทำธุระของแกได้แล้วไอ้เจ้ายักษ์โอ้โหฉันแค่ล้อเล่นเอง
ก็แกมากวนฉันนี่ยังไงล่ะ
มันคงแบบโกรธแค้นเราบ้างเลยทุกคนโอ้ยเราจะอยู่นี้ตลอดไปโอ้ยทุกคนตอนนี้เราต้องหลบเจ้ายักษ์อยู่ในนี้ก่อนละกันนะครับทุกคนนะโอเคทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้พี่ขอไว้แค่นี้ก่อนละกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ
ออกมาเดี๋ยวนี้นะ
ใครชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับทุกคนโอ้โหถ้าแบบรถเราน้ำมันไม่หมดเนี่ยเรากลับบ้านนี่ชิวแล้วเนี่ยทุกคนไอ้เจ้ายักษ์ไปไหนแล้วเนี่ย
เจอแกนะฉันจะ
อันแน่ทุกคน
สวบหัวแก
ทุกคนทุกคนมันอยู่ไหนอะอันแน่ผมว่ามันอยู่บนนี้อันนั่นทำไรอะ
แกนั่นแหละทำอะไรนี่นี่นี่
โอ้ยดีแล้วดีแล้วดีแล้วอะไรอะไร
อย่าออกมาหานะแกนะฉันจะหักคอแก
โอเคทุกคนผมขอตัวลาไปก่อนละกันนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมมันดักเราอ่ะมันไม่ให้เราไปไหนเลยเนี่ย
ออกมา ออกมาเดี๋ยวนี้ไอ้ตัวจิ๋วน่ารำคาญ